สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดนะคะ ให้เวลากับครอบครัวอยู่ที่บ้าน ก็จะมาแนะนำนะคะว่าในส่วนของการแปรรูปอาหารนะคะ ที่นี้เคยบอกว่าทำยังไงให้ผลผลิตหรือว่าสวนมะม่วงนะคะ คนภาคกลางเนี่ยเขาก็จะมีสวนมะม่วงกันใช่ไหมคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงจากสวนนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ในสวนนะคะ แต่ว่ามันลูกเล็กนะคะ อันนี้คือเป็น ใกล้จะเสียแล้ว นะคะ กับ มะม่วงแบบนี้นะคะ เห็นมีรอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอมะม่วงใกล้เสียแบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ ชักประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะคะ พอมาอยู่สุพรรณเนี่ยก็มีเวลาที่จะลงพื้นที่นะคะ กับนี่ก็คือมะม่วง มันทานไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะคัดมานะคะ มะม่วงพวกนี้คนสุพรรณเขาแปรรูปยังไงนี่ก็จะมาสอนนะคะว่า อย่างนี้มีอย่างนี้ใช่ไหมคะ มีเยอะมากเลยนะคะ เป็นแบบ จานๆอย่างนี้เอาให้ดูนะคะว่า มะม่วงแบบเนี้ยที่เรามีนะคะ ที่บ้านเนี่ยเราก็ เอาปอกเปลือกออก นะคะ ปอกเปลือกออกแล้วก็เอาส่วนที่ดีๆนะคะของมันเนี่ยปอกเปลือกเปลือกบางๆนะคะ มันจะมีจุดดำๆจุดที่มันไม่ดีใช่ไหมคะ ก็เอาปอกเปลือกออกแล้วก็เอาไป ใส่โมลิเน็กนะคะ ปั่นให้มันข้นนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำใส่เกลือนิดนึง เพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันมีความหวานอยู่แล้ว แล้วคุณแม่ก็บอกว่าต้องใส่มะม่วงดิบเข้าไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นนะมันจะไม่แห้งไม่เกาะตัว อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ การทำมะม่วงแผ่นหรือว่า Mango Pancake นะคะ พอจากนั้นเราก็คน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 นะคะ ให้มันเดือดจนมันเดือดขึ้นมานะคะ เดือดเนี่ยเราก็เอาไปเทใส่ในภาชนะนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็มาแปรรูปนะคะ ก็จะได้ลักษณะของเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงแพนเค้กที่เป็น stick นะคะ ที่นิกพยายามคิดค้นอยู่ แล้วก็พยายามที่จะทำส่งออกนะคะ แต่ว่าต้องผ่านกรรมวิธีไปขออย.อะไรอีกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่สารที่มันทำให้อาหารอยู่ได้นานใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นการถนอมอาหารที่นี้พยายามพูดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันก็เป็นลักษณะ เป็นลูกบอล นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า สิ่งที่แปรรูปมานะคะ มันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ลักษณะของ อันนี้ก็เป็นลูกบอลนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเป็นสติ๊กนะคะ แล้วก็อยู่ใน อับนะคะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราเอาไว้ สำหรับการ ถนอมอาหารนะคะ ที่ไว้ทานที่บ้านนะคะ ก็ มีหลายแบบหลายส่วนนะคะ ก็เอามาให้ดูกัน นะคะว่าการถนอมอาหารของคนสุพรรณเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ อันนี้ก็มีอับนี้ เอาไว้ทานเล่นสำหรับ คนในบ้านนะคะ ก็แค่มาแนะนำให้ดูกันว่ามันแปรรูปได้แปรรูปจริงของที่จะเสียในบ้านนะคะ ก็เอามารับประทานกันคนต่างจังหวัดเขาก็ยังทานกันอยู่นะคะ ถ้าไปซื้อก็มีราคาแพงเหมือนกันคุณสามารถใช้แดดที่บ้านแดดนะคะ ที่บ้านเนี่ยมันเป็นเครื่องอบที่ดีนะคะ ใช้วิธีการตากแดด2แดดนะคะเราก็เวลาจะลอกตอนเช้าเนี่ยก็คือให้เอาถาดนะคะโปะหน้าหากันมันจะมีเหงื่อใช่ไหมคะไอตัวถาดน่ะแล้วเราค่อยๆลอกออกมานี่แม่เขาก็มาปั้นให้มันตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มาม้วนเป็นสติ๊กแล้วก็เอาเศษๆมาม้วนเป็นลูกบอลอันนี้ก็เป็นการแปรรูปอาหารแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เหมาะสำหรับเด็กๆแล้วก็กินเล่นนะคะเช้าๆนั่งคุยกันนะคะเป็น snack นะคะ snack ก็คืออาหารว่างนะคะวันนี้ลาไปก่อนกับผลิตภัณฑ์ที่น้องเสนอนะคะการแปรรูปมะม่วงให้ออกมา เป็นสติ๊กนะคะนี่ก็จะทาน ให้ดูด้วยนะคะว่ามันกินได้จริงๆแล้วก็ อร่อยด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนกับณิชากรแปรรูปอาหารมะม่วงแพนเค้กค่ะ